การเห็นแจ้งในสัจธรรม คือการเห็นทุกข์ การเห็นความจริงว่ามันไม่จริง แม้แต่ตัวของเราเองที่เห็นอยู่ทนโทษมันก็ไม่มีจริง ลองนึกตามดูสิว่าไอ้ตัวตน มันจะมีอายุได้นานสักเท่าไหร่ มันจะอยู่ได้สักกี่ปี เดี๋ยวมันก็เจ็บ เดี๋ยวมันก็ตาย เมื่อตายแล้วเขาเอาไปไหน เขาก็เอาไปเผาน่ะสิ พอเผาแล้วเหลืออะไร เราทุกคนก็เห็นเห็นกันอยู่ว่ามันไม่เหลืออะไร มันไม่มีอะไรเหลือนอกจากธาตุดินเท่านั้น เมื่อร่างกายสลายกลายเป็นดินแล้ว ไหนล่ะ ตัวตนที่เห็นกันอยู่ทนโทษหยิบมันขึ้นมานั่งคุย นั่งพูดกันได้ไหม นี่แหละธรรมะ เขาจึงมองลึกซึ้งไปถึงตรงนั้น